สวัสดีครับผมชื่อบอสครับ สวัสดีครับผมชื่อเตอร์ครับ สวัสดีครับผมชื่อมาร์คครับ สวัสดีครับผมชื่อไนท์ครับ สวัสดีครับผมชื่อกัปตันครับ
นี่อ๋อดวลเปตองครับพี่น้องเออมาเลยขึ้นก่อนเลยบอส โอ้โอ้ บอสเข้า เข้าดีครับ ไม่ถึงเป้า โอ้โห กัปตันมา โอ้วางมือสวยกัปตัน นายมา เออนี่นี่วางมือดีไหลเข้าแกนเปลี่ยน เตอร์ เตอร์เตะแกนโอ้ลากแกนหนี โอ้โหเตอร์ตีเออเสียแต้มครับ โดนแห้งโพดเนาะเบาๆฮึ
เฮ้ยมากลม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 ได้